สวัสดีค่ะทุกคน ซึ่งอาทิตย์นี้นะคะก็มีกิจกรรมมาให้เล่นกันแล้วค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมการล่าเพชรนะคะจำนวน ยี่สิบ เพชร โดยจะเป็นกิจกรรมง่ายๆเลยค่ะ ซึ่งเราก็สามารถทำกันได้ทุกคน เป็นกิจกรรมที่เราใช้ชีวิตประจำวันในการเล่นนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะเราจะได้ ห้า เพชรเนอะ เป็นการสร้างสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เราคราฟและเราก็มาวาง หรือว่าเราจะไปเก็บกับดักมาแล้วก็มาวางที่บ้านก็คือการสร้างสิ่งก่อสร้าง หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งครั้งนะคะ โดยเราจะต้องสร้างทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้นนะคะ ถึงจะเสร็จภารกิจค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการฆ่าสัตว์นะคะ เพื่อที่จะให้ drop หนังสัตว์ พี่ไม่มั่นใจอะคือในรูปมันมีแค่สามสัตว์เองเนอะหมาป่าแอลฟาไม่เห็นมีหมีไม่เห็นมี ไม่มั่นใจว่าได้ไหมคะ แต่พี่ว่าน่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้สูง เนื่องจากเขาบอกให้ฆ่าสัตว์ที่ drop เนอะ drop หนังสัตว์ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวนี้ก็ได้เพราะเขาไม่ได้ระบุเนอะ ก็ฆ่าทั้งหมดให้หนังสัตว์ drop นะคะ drop หนึ่งครั้ง เราจะนับเป็นหนึ่งเนอะ ค่าเราฆ่าเฉยๆแล้วไม่ drop อันนั้นไม่นับนะคะ ก็จะใช้ทั้งหมด ห้าสิบ หนังเนอะ ไม่ใช่ ห้าสิบ หนังสิ ก็เราจะออกตานี้เข้าใหม่ออกตานี้เข้าใหม่ก็ได้คือเขาจะนับเป็นครั้งอยู่แล้วค่ะ ต่อไปค่ะ การทำอาหารนะคะทุกคน โดยการทำอาหารคือเราจะทำจากหม้อหุงข้าวนะคะ คือนำผลอะไรมาก็ได้หรือว่าจะเป็นเนื้อก็ได้มาใส่ในหม้อนะคะ จะได้ออกมาเป็นซุป ซึ่งหนึ่งซุป เราจะนับเป็นหนึ่งครั้ง โดยทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งนะคะ ตานี้เราอาจจะได้สิบ ตาหน้าเราอาจจะได้สอง ก็จะรวมกันเป็นสิบสองนะคะ เขาไม่จำเป็นว่าต้องตาเดียวจบเนอะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันที่สี่นะคะ อันที่สี่ก็จะเป็นการฆ่าศัตรูใกล้เพื่อนร่วมทีม ก็ออกทำในทำนองสิ ว่าช่วยเหลือเพื่อนนะคะ ซึ่งง่ายๆก็จะเป็นการที่ลัทธิบุกบ้านเรานะคะทุกคน โดยจะนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ก็น่าจะเป็นแค่ในบ้านของเราเนอะ เมื่อลัทธิบุกบ้านแล้วเราช่วยกันแบบว่าโจมตีลัทธิจนตุยนะคะ ก็จะนับเป็นหนึ่งครั้ง ส่วนในเพชรนี่พี่ว่าน่าจะไม่ได้นะคะ เพราะพี่ลองไปทำมาแล้วเหมือนมันจะไม่ได้นะทุกคน หรือว่าพี่ไปซุ่มตี อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะคะ ถ้าเราทำทั้งหมดสี่ quest เสร็จนะคะ เราก็จะได้ quest ละห้าเพชร ห้าเพชร ห้าเพชร แล้วก็อีกห้าเพชร รวมกันทั้งหมดก็ยี่สิบเพชรนะคะ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ